ค่ะค่ะช่วงนี้ใกล้ปีใหม่นะคะพอมันเกิดสถานการณ์คนเริ่มมีการติดเชื้อขึ้น
ครับ นี่คนถ้าเป็นห่วงกันเดี๋ยวจะจัดงานกันได้ไหมปีใหม่เนี่ย
เขาดาวทำได้ไหมคะนะคะเมื่อวานนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะเลขาสมชในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศบคนะคะได้พูดถึงมาตรการในการผ่อนคลายให้กับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศนะคะว่าเดี๋ยววันที่ 7 ก็คือวันนี้ค่ะจะมีการหารือกับกระทรวงการต่างประเทศนะคะถึงมาตรการผ่อนคลายเกี่ยวกับรูปแบบของวีซ่าที่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาบ้านเรามากขึ้นนะคะส่วนเขาดาวปีใหม่นะคะ ยืนยันว่ายังคงทำได้ตามปกติค่ะถ้ายึดมาตรฐานการป้องกันของกระทรวงสาธารณสุขนะคะสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือให้บ่อยนะคะโดยช่วงต้นเดือนมกราคมนี้จะหารือกับกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งเรื่องของการปรับการตรวจหาโควิดนะคะว่าจะให้ตรวจวันแรกวันที่ 10 แล้วก็วันที่ 14 เพื่อติดตามการหาข้อมูลของการติดเชื้อและทำให้ประชาชนนั้นสบายใจมากขึ้นคือตรวจเนี่ยไม่ได้ตรวจเฉพาะวันแรกวันเดียว
ครับ
พอบอกว่าไม่เจอปุ๊บก็ปล่อยไปนะคะแต่ว่าจะต้องมีการตรวจเป็นระยะวันแรกวันระยะที่ 2 ระยะที่ 3 เพื่อสร้างความมั่นใจแต่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าพอมันปีใหม่คุณปรเมศพอมันเคาท์ดาวน์คนไปอยู่ในเวทีคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย ใส่หน้ากากเหอะแต่เชื่อเลยมันจะต้องเกิดภาพว่าคนไม่ใส่หน้ากากกันอะ
คือ ตอนเข้าไปเนี่ยนะผมไม่ห่วงคุณอริยา
ค่ะ
ทุกคนก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบแหละ
เพราะถ้าไม่ใส่เขาไม่ให้เข้า
แต่พอ เบื้องกลางนะเบื้องต้นไม่น่าห่วง
ค่ะ ค่ะ
เบื้องกลางกับเบื้องปลายอ่ะ
ค่ะ
หนึ่งพอมันสนุกเต็มที่แล้วพอมันนะไหนบางคนก็จะดื่มไปด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะ แล้วอาจจะมีการถอดหน้ากากแล้วก็หมุนเวียง
เรนเชื่อว่าใส่ไม่ถึงช่วงก่อนจะเขาน์ดาวน์หรอกคือพอเข้าไปได้โต๊ะเนี่ยคือเวลาคนไปงานเขาน์ดาวน์เนี่ยนะ ถ้าตั้งใจที่จะไปเขาน์ดาวน์เนี่ยนะ
ครับ
เขาจะไปกันตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มเพื่อไปจองโต๊ะ
อืม อืม
แล้วช่วงระหว่างทุ่มสองทุ่มจนถึง5 ทุ่ม 59 นาทีเชื่อเหลือเกินว่าช่วงเวลานั้นนะคุณไม่ใส่หน้ากากแน่นอน
อ่า
เอาขนาดว่าในที่ปิดอย่างผับเนี่ยซึ่งมันเป็นที่เสี่ยงเนี่ยคุณเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณยังไม่ใส่หน้ากากอนามัยเลยอะ แล้วงานเนี้ยมันก็คงคล้ายๆกันกับผับแล้วเพราะจะมีการแสดงคอนเสิร์ตเล่นดนตรีกันแต่ว่า ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะเพราะว่าโอกาสในความเสี่ยงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอเลยค่ะ
ครับ ทีนี้มาดูผลกระทบนะ